I miss you สุดที่รัก รักเธอคนเดียวอาจจัดไป แต่ก่อนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆ บอกเลยสุดที่รัก
คิดถึงซึ้งป่ะ ซิงเกิลใหม่จากฤทธิ์เรืองฤทธิ์ดอกจัน 123 2899
กลับมาอัปเดตความสนุกกันต่อนะครับกับ Song Network EVO
ช่วงนี้นะครับใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ วันหยุดยาวยาวก็จะมาถึงแล้ว
โอ้นี่วันหยุดรถไฟดิ ยาวเหลือเกิน
<laughs> ที่สำคัญนะครับถึงแม้ว่าจะหยุดกันนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะครับส่งกำลังใจไปให้พวกเขาด้วยนะฮะเดอะสตาร์9
ครับ อ๋อใช่ ถูกต้องนะฮะส่งกำลังใจไปแล้วอย่าลืมส่งกำลังไปโหวตด้วยนะครับ SMS นะครับพิมพ์ดอกจันแล้วตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันนะครับส่งมาที่หมายเลข
ใช่ครับ
4242899 นะครับหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะครับกดดอกจัน
ครับ
4930 นะครับแล้วตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันกดโทรออกแค่นี้ก็โหวตได้แล้วนะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับเพื่อว่าคนที่คุณรักจะได้ไปต่อนั่นเองนะฮะที่สำคัญนะครับติดตามข่าวสารของพวกเขานะฮะเหล่าเดอะสตาร์9ได้นะครับผ่านทาง
ครับ อ่าฮะ
Line Official Account นะฮะ The Star นั่นเองครับง่ายๆเลยนะครับพิมพ์ ID นะครับ @thestar ครับหรือว่าจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ได้เลยด่วนๆถูกต้อง
ถูกต้อง บอกเลยว่านี่คือวิธีการติดตามข่าวสารต่างๆที่ง่ายมาก
ใช่ครับ
ปิดสงกรานต์เนี่ยก็ยังติดตามได้นะอย่าลืมสแกนนี้ก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเบรกที่แล้วเนี่ยเราฟังเพลงของรุ่นพี่เดอะสตาร์ที่เป็นแชมป์ไปแล้ว
อ่าฮะ
โดมจารุวัฒน์
ใช่ครับ
เบรกนี้ฮะเรามาฟังอีกหนึ่งรุ่นพี่จากเวทีเดอะสตาร์ดีกว่านะฮะคนนี้เนี่ยเป็น Prince of Dance ครับ
เหรอฮะ
ฮั่นอิสริยะกับเพลงใหม่
เพลงใหม่ของเขานะครับต้องบอกว่าภาวะว่างเปล่านะครับเพลงนี้เนี่ยเขาลดดีกรีความร้อนแรงลงมานิดนึงนะฮะในจังหวะที่เบามากขึ้นแต่ยังคงสเต็ปแดนซ์ขั้นเทพเอาไว้นะครับหลายคนใจละลายกับเพลงนี้นะ
Yes จริงพี่เพราะอากาศร้อนมากช่วงสงกรานต์
จริง ไม่ใช่
คือต้องบอกว่าสเต็ปแดนซ์ครับความแข็งแรงของเขาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะแน่นอยู่แล้วแต่เพลงนี้เนี่ยเขามีการถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นด้วย
ฟินอ่ะฟิน ใช่ครับ
และที่สำคัญนะครับนี่คือเพลงที่หนุ่มฮั่นแต่งเนื้อร้องเพลงนี้ร่วมกับแกงส้มด้วย
แต่งเองเลยเหรอ
แต่งเองกับแกงส้มเลย
โอ้ คนอะไรจะมีความสามารถรอบด้านขนาดนั้นนะฮะ
นี่คนหรือเปล่าเนี่ยอ๋อคนโอเค
คนครับคน
เอาล่ะเราไปฟังกันเลยดีกว่านะฮะกับเพลงของหนุ่มฮั่นอิสริยะครับภาวะว่างเปล่า
ดีครับ
Baby, it's been too long. Ever since you left me, only God knows where you are. Just come back to me.
ฉันรู้ที่ฉันคิดมันผิด มีเธอในชีวิตเหมือนความฝั นเธอบอกเธอเรายังรักกัน ไม่สำคัญพรุ่งนี้เป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เธอทำวันนี้ ตรงข้ามกับสิ่งที่เคยเข้าใจ ช่วยบอกกันสักคำได้ไหม ทำไงให้ใจไม่คิดถึง อยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับภาวะที่คุ้นเคยวันที่ผ่านเลยยังคงไม่ลืมเธอเธอคือความรักของฉันไม่เคยจางหายให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืมใจไม่ยอมรับความจริง ทุกครั้งที่ยังคิดถึงความหลัง ภาพที่เราเดินแยกทางกันย้ำและเตือนว่าฝันไม่มีจริง ปล่อยให้น้ำตามันไหล ปล่อยให้มันล้นมันล้างใจ พยายามที่จะลืมเธอไปแต่ทำไมในใจยังคิดถึงตกอยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับภาวะ ที่คุ้นเคยวันที่ผ่านเลยยังคงไม่ลืมเธอเธอคือความรักของฉันไม่เคยจางหายให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืมเธอคงไม่รู้เลย ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ แต่เวลาของเรามันหมดแล้วได้แต่หวังให้เธอเข้าใจ อยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับภาวะ ที่คุ้นเคยวันที่ผ่านเลยยังคงไม่ลืมเธอเธอคือความรักของฉันไม่เคยจางหายให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืม ยังไม่ลืมโอ้ ให้นาน เท่าไรใจยังไม่ลืม
ละลายไหมล่ะ เป็นไง
โอ้ย
แหม
เจ๋งนะ
ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย
ผมว่าถ้าเป็นสาวๆฟังตอนนี้เนี่ยโอ้ยลงไปนอนกับพื้นแล้วอะ
<laughs> ทำไม
เคลิ้ม
เคลิ้มเอาว่าช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปฟังเพลงว่าเพราะกันอีกหนึ่งเพลงดีกว่านะครับมาที่ผู้หญิงกันบ้างดีกว่านะฮะ
<laughs> ครับ อ่าฮะ
สาวเสียงทรงพลังคนนี้นะครับแก้มวิชญานีครับ
อีกหนึ่งคนของแชมป์เดอะสตาร์ของเรานะฮะมาทีไรเนี่ยต้องบอกว่าฟังแล้วรู้สึกประทับใจนะ
ใช่ครับ นะรู้สึกอิ่มรู้สึกเต็ม
เป็นคนที่ร้องได้เต็มมากแล้วเธอเพิ่งเรียนจบด้วยนะโอ้โหแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
และแน่นอนครับเพลงล่าสุดของเธอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โชว์ความสามารถของเธอเป็นอย่างดีแถมเป็นการร้องในสไตล์ป๊อปร็อกด้วย
ป๊อปร็อก
เย้นี่ป๊อปคอร์นนะจ๊ะป๊อปร็อก
อย่า
ไปฟังกันเลยดีกว่านะครับกับกามเทพแก้ววิศยานีและช่วงหน้ากลับมาอัปเดตความสนุกกันต่อครับกับ Song Network Evo
ส่อง Network Evo
เพราะเรา ใกล้กันมากมายเท่าไหร เหมือนมันยังดูห่างไกล หัวใจที่เรานั้นมี รักเรา ทำไมมีทางจะพบวันที่ดี ช่วยบอกสักหนึ่งวิธีให้ตัดใจ เหมือนว่าเป็นเส้นขนานขีดเราไว้คู่กันแต่กามเทพทำไมแกล้งฉัน สั่งให้ใจเราไม่มีวันพบเธอ ฟ้าส่งเธอกับฉันให้มารักกันเพื่ออะไร แล้วทำทุกอย่างทุกๆหนทางให้เราไม่เคยมีวันเข้าใจ อยู่อย่างทรมานอย่างนี้ โดยไม่เคยมีวิธีใด มาทำให้ใจหยุดรักเธอได้สักที เหมือนเป็น เพราะกามเทพเล่นกล สร้างหนทางที่มันวกวนให้เราหาทางไม่เจอ รักเธอ รู้เพียงแค่ใจของฉันมันรักเธอ เป็นสิ่งเดียวที่หาเธอในหัวใจ เหมือนว่าเป็นเส้นขนานขีดเราไว้คู่กันแต่กามเทพทำไมแกล้งฉัน สั่งให้ใจเราไม่มีวันพบเจอ ฟ้าส่งเธอกับฉันให้มารักกันเพื่ออะไร แล้วทำทุกอย่างทุกๆคนทางให้เราไม่เคยมีวันเข้าใจ อยู่อย่างทรมานอย่างนี้ โดยไม่เคยมีวิธีใด มาทำให้ใจหยุดรักเธอได้สักที ต้องเจ็บแค่ไหนก็รักเธอไป อยู่ดี
เขาบอกว่าเขาไหวแน่นอนนะครับ
ฮะ
เพราะว่าเขาฝากผมมาบอกแฟนคลับทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังซ้อมอย่างหนักเลยนะครับเพื่อคอนเสิร์ตนี้สำหรับแฟนคลับโดยเฉพาะเลยครับ
เหรอ
สุดที่รัก รักเธอคนเดียวอาจจัดไป แต่ก่อนดังๆว่ายังคิดถึง
Song Network.